สวัสดีค่ะ สอบถามแบบนี้เลยนะคะ ถ้าดูการลงทุนในหุ้นต่างประเทศตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างมาแรงในบ้านเรา เพราะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่อง
ครับ
Home Bias เนอะคือลงทุนในหุ้นไทยซะเยอะ แต่เนื่องด้วยพิษโควิดนะคะ
ครับ
โครงสร้างเศรษฐกิจหรือว่าโครงสร้างธุรกิจ ตอนนี้คนก็เลยหันมาสนใจหุ้นต่างประเทศ ประเมินยังไงบ้างคะ กับภาพรวมแล้วก็โอกาสนับจากนี้ไป
ครับจริงๆต้องบอกว่าหุ้นต่างประเทศค่อนข้างน่าสนใจมากจริงๆอยากจะมองในเชิงของภาพรวมของเศรษฐกิจโลกก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปดูจากในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยฟื้นตัวได้เป็นแบบรูปแบบของ V shape เลยนะครับแล้วก็จริงๆอย่างทาง
อืม
Morgan Stanley ที่เป็นพันธมิตรหลักทรัพย์บัวหลวงเราเองเนี่ยก็คาดว่าเศรษฐกิจโลกในภาพรวมนะครับจะฟื้นตัวมาในระดับที่ก่อนโควิดได้เนี่ยภายในช่วงไตรมาส 4 ปีนี้แหละนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะต่างจากเศรษฐกิจไทยที่อาจจะใช้เวลานานกว่านั้นพอสมควรนะครับเพราะจริงๆก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็
โอ้ค่ะ ค่ะ อือหือ
ตัวเศรษฐกิจหลักที่จะเป็นคน lead ให้เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวที่ค่อนข้างหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นประเทศที่มีหุ้นเทคโนโลยีอย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับซึ่งก็เป็นตัวที่ผ่านมาเองเนี่ยได้รับประโยชน์จากโควิดค่อนข้างดีเลยนะครับกลายเป็นว่าอย่างล่าสุดเช้านี้เนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าดาวโจนส์เองเนี่ยก็ขึ้นทะลุ
ค่ะ
30,000 จุดไปแล้วใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกระดับที่สูงกว่าโควิดเองนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราไปดูในเรื่องของหุ้นที่น่าสนใจวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบมาคุยกันสัก2ตัวนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ตัวแรกเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ชื่อว่า Target นะครับหลายท่านอาจจะไม่คุ้นชื่อมากนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าธุรกิจเขาเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวของ
ค่ะ
Walmart นะครับ Target เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำค้าปลีกนะครับแต่จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือว่าเขามีทำในส่วนของการส่งของวันเดียวครับเขาก่อนหน้านี้เขาไปซื้อบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทหนึ่งชื่อว่า
อืม
Shipt เข้ามานะครับแล้วตอนนี้เขาก็เปิดบริการเพิ่มเป็นบริการที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือน
ค่ะ
drive up ครับคือเวลาเราไปซื้อของสั่งของจากผ่านแอปพลิเคชันในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ขับรถไปนะครับแล้วเขาก็ให้คนเนี่ยมาส่งของที่รถเลยก็ปรากฏว่าเราก็ไม่ต้องลงจากรถเลยซึ่งในบริการตรงนี้เนี่ยของ
ค่ะ อา
Target ก็ต้องบอกว่าโอ้โหในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
Drive Up Service ของเขาเนี่ยโตมากกว่า 500% นะครับ โตสูงมากนะครับส่วนของ
โอ้โฮ ค่ะ
Shipt เองที่เป็นบริการส่งของมาเดียววันเนี่ยก็โตว่า 280%ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยคือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็อาจจะคล้ายๆกับค้าปลีกบ้านเราอย่าง
อืม
CPALL แต่ว่าด้วยความที่เขามีความเป็นเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างที่จะเทคโนโลยีมา adapt เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ในแง่ของ
ค่ะ
valuation เองเนี่ยก็ต้องบอกว่า PE ของบริษัท Target เนี่ยอยู่ประมาณสัก 20 เท่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เองก็ผมว่าก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจจริงๆหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับวันคนโสดใช่ไหมครับในจีนก็เรียกวัน
อืม
11 11 บริษัทอย่าง
ใช่ค่ะ
Target เขาก็มีวันก็เรียกว่าเป็น Black Friday เหมือนกัน
อาใช่
นะครับก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ค่ะนั่นคือตัวแรก Target นะคะทีนี้อย่างบ้านเราเองเนี่ยในแง่ของกองทุนที่ลงทุนในหุ้นตัวนี้มีบ้างไหมคะ
โอ้จริงๆก็มีหลายตัวจริงๆก็ต้องเรียนว่าจริงๆถ้าเกิดท่านใดอยากจะลงในกองทุนที่เป็นหุ้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะลงผ่านตัวของ
ค่ะ
ETF ก็ได้หรือว่าอีกวิธีนึงก็คือผมคิดว่าเราสามารถเลือกลงทุนใน
อา
ETF ที่กระจายการลงทุนไปในหุ้นชั้นนำ หลายๆตัวอย่างในอเมริกาเองก็อยากจะแนะนำว่าถ้าท่านนี้ที่เพิ่งเริ่มที่จะศึกษาลงทุนต่างประเทศนะครับก็อยากจะแนะนำให้ลงทุนใน
ค่ะ
ETF ที่อิงกับดัชนี S&P 500 นะครับเป็น
อืม
ETF ตัวนั้นเนี่ยก็คือตัว SPY นะครับหรือว่าตัว IVV ตัวนี้ก็จะกระจายคือเติบโตไปพร้อมกับภาพเศรษฐกิจอเมริกาที่เราคุยกันในตอนแรกเลยนะครับว่าตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีแล้วก็เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเป็นตัวหลักที่ต้องบอกว่าฟื้นแบบ
ค่ะ อือฮึ
V shape เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นอีกตัวหนึ่งก็อยากจะหยิบมาแนะนำกันวันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ธุรกิจเองอาจจะใกล้เคียงเมื่อกี้เราคุยกันถึงฝั่งอเมริกาแล้วเนี่ยนี่อยากจะขอแนะนำหุ้นฝั่งจีนบ้างนะครับบริษัทนี้เนี่ยชื่อว่า
ค่ะ อืม
DADA นะครับ DADA นะครับก็เป็นบริษัท
ค่ะ
ต้องบอกว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ของเขาเนี่ยแหละท่านอาจจะคุ้นเคยก็คือ JD.com JD ที่เป็น partner กับ
อืม
Central บ้านเรานี่เองนะครับ JD Central นะครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะ
47% นะครับ DADA เนี่ยเป็นบริษัทจีนนะครับแล้วก็ list อยู่ใน ตัวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับตัวนี้น่าสนใจยังไงน่าสนใจตรงที่ว่าเขากำลังเจาะตลาดใหม่นะครับคือธุรกิจหลักเขาเนี่ยมี2ธุรกิจธุรกิจแรกเนี่ยชื่อว่า Data Now Data Now เนี่ยคล้ายๆกับธุรกิจคล้ายๆกับ Kerry Express หรือว่าทำ Grab Delivery คือทำขนส่งนะครับซึ่งก็ได้ประโยชน์จากในช่วงที่
อา ค่ะ
e-commerce กำลังบูมนะครับอีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยชื่อว่า JDDJ หรือว่า JD เดาเจียตัวนี้เนี่ย business model เขาน่าสนใจตรงที่ว่าคือปกติเวลาเราสั่งของใช่ไหมครับเราสั่งของเราไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราก็ต้องไปที่ห้างเชยใช่ไหมครับแต่
อืม
JD เนี่ยเขาบอกว่าคุณสามารถสั่ง ของอาหารสดเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ย
อืม
JDDJ เนี่ยเชื่อมต่อกับซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำในจีนเนี่ยหลายร้านเลยนะครับเชื่อมต่อกับตัวของ Walmart ด้วยนะพอสั่งเสร็จเนี่ยก็สามารถใช้บริการ
อืม
service ของ Data Now ที่เป็นธุรกิจแรกของเขาเนี่ยให้มาส่งสินค้าถึงที่ได้เลยตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าไอ้ธุรกิจแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาเรียนคนอื่นเลียนแบบได้ค่อนข้างยากเพราะว่าการที่เขาไปเชื่อมกับซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยคือคนอื่นที่จะเข้ามาในตลาดเนี่ยโอ้โหต้องมีคลังสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับมันต่างกับการที่สั่งของออนไลน์ผ่านธุรกิจที่เป็นร้านอาหารร้านอาหารนี้อาจจะเปิดไม่ยากเท่าแต่จะเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตขึ้นมาแข่งเนี่ยผมว่าอันเนี้ยยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆในแง่ของ
ค่ะ อืม
barrier to entry เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ
บริษัทนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขา เพิ่งเหมือนกับเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มเข้าจดทะเบียนได้เมื่อสักกลางปีที่ผ่านมาก็คืออยู่ในช่วงของการเติบโตสูงจริงถ้าเราไปดูในแง่ของรายได้ของเขาเนี่ยในไตรมาสล่าสุดเนี่ยโอ้โหโตไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ต้องเรียนท่านลงทุนว่าบริษัทนี้ยังขาดทุนอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่คือเป็น
อืม
growth stock นะครับสำหรับบริษัทจีนนะครับถ้าใครชอบอาจจะ high risk high return หน่อยเนี่ย
ค่ะ
Data เองเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเวลาเรา valuation บริษัทนี้เนี่ย วิธีการ valuation เนี่ยเราอาจจะดู PE ไม่ได้เพราะว่าบริษัทยังขาดทุนใช่ไหมครับเราก็มักจะคุยกันว่าเอ้ยเราใช้
อืม
price per sale นะครับอย่างบริษัทอย่าง
อืม
Data เองเนี่ย price per sale ล่าสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก8เท่านะครับคือถ้าเทียบกับ
ค่ะ
คู่แข่งหลายท่านที่ลงทุนในต่างประเทศจะคุ้นเคยกับบริษัทนี้แน่ก็คือเหมยต่วน
อืม
เหมยต่วนนี่ก็เป็นบริษัทหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการสั่งสินค้าผ่านตัวของโรงแรมใช่ไหมครับจองตั๋วเครื่องบินอะไรเนี่ยผ่านก็คล้ายๆกันแต่ว่าคือคนละ
ค่ะ
target แต่เหมยต่วนเนี่ย price per sale อยู่ประมาณสัก 9 เท่า คือถ้าเทียบแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
Data เองเนี่ยก็ยังมี price per sale ที่ถูกกว่าตัวของเหมยต่วนอยู่นิดนึงครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะน่าสนใจในแง่ของ valuation ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าดูสองตัวนี้นะคะกลุ่มคนที่ลงทุนก็อาจจะแตกต่างกันหรือเปล่าคะเพราะว่าตัวหลังเนี่ยอย่าง Data เนี่ยก็อาจจะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มากหน่อยเพราะว่าเป็นหุ้นที่ตอนนี้ยังอาจจะไม่ทำกำไรแต่ว่ามี growth ในอนาคต
ใช่ครับ จริงๆ ทั้งสองตัวนี้สามารถลงทุนได้ผ่านทางบริการของบริษัทหลักทรัพย์ทั่วไปนะครับรวมถึงหลักทรัพย์บัวหลวงเองแล้วก็สามารถที่จะลงทุนผ่าน2ตัวนี้ได้ง่ายๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ
จุดหนึ่งที่อย่างที่คุณเฟิร์นว่าเลยนะครับก็คือว่าตัว Target เองเนี่ย อาจจะเป็นหุ้นที่ในแง่ valuation เองผมคิดว่าน่าสนใจเพราะ PE เนี่ยอยู่ประมาณ 20 เท่านะครับแล้วก็บริษัทเองเนี่ยผมก็ต้องว่าเขามีการปรับตัวปรับธุรกิจได้ดีมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับอย่างที่เราไปในตอนแรกว่าเขาได้ไปซื้อบริษัทที่ชื่อว่า
ค่ะ
Shipt นะครับเป็นสตาร์ทอัพที่ทำให้เขาสามารถส่งสินค้าได้ภายในวันเดียวและนอกจากนั้นจริงๆเนี่ยเขายังมีไปร่วมมือกับบริษัทที่ชื่อว่า
อืม
Ulta Beauty นะครับก็คือเตรียมเรื่องของเครื่องสำอางเนี่ยมาขายในร้านของ
อา
Target ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ก็น่าจะหนุนให้ส่วนของยอดขายเขาเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆว่า
ค่ะ อืม
Target เนี่ยผมคิดว่าลงทุนได้สบายใจเพราะว่าตัวของ
ค่ะ
PE เองเนี่ยไม่สูงมากนะครับอยู่ประมาณ 20 เท่าถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง
อะฮะ
Walmart แต่ไซส์ก็อาจจะต่างกันนะฮะ Walmart เองเนี่ย PE อยู่ 26 เท่าแต่ตัวของ
ค่ะ
Data เองตัวนี้ก็ต้องเรียนท่านนักลงทุนย้ำอีกทีว่าตัวนี้บริษัทยังขาดทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจริง PE ในปีตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มี PE เพราะบริษัทยังขาดทุนนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือเหมือนกับอย่างที่เราเล่าไปว่ามันคือหุ้นที่เป็น
อืม
high risk high return คือถ้าใครชอบหุ้นที่เป็น growth สูงๆหน่อยรายได้ไตรมาสนี้โต 80% ไตรมาส
ค่ะ
4 เองเนี่ยบริษัทก็คาดการณ์ว่ายังโตได้แค่ 70% นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะ valuation หุ้นที่เป็นเรียกว่ายังไม่มีกำไรเนี่ยเราก็มักจะใช้ส่วนของตัวของ pricing ในส่วนของ price per sale เข้ามาพิจารณาคือถ้ามองในเชิงนั้นเนี่ยก็ยังถูกกว่าส่วนของบริษัทอย่างเหมยต่วนที่ผมเล่าว่า
อืม ค่ะ
price per sale อยู่ 9 เท่า Data เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 เท่านะครับแต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยก็ต้องเรียนย้ำอีกทีว่าบริษัทยังไม่มีกำไรเพราะฉะนั้นจริงๆโอกาสเองจริงๆก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงที่สูงกว่าในตัวแรกนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะได้
อืมๆๆ ค่ะ
return สูงก็มีมากกว่าเช่นกันครับ
อะฮะมีคาดการณ์ไหมคะว่า return ประมาณเท่าไรสำหรับสองตัวนี้มี forecast บ้างไหมคะ
โอ้
ยากใช่ไหมคะ
อันนี้ตอบยากเหมือนกันครับแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าผมเชื่อว่าอย่างตัว
เออ
Target เองเนี่ยถ้าท่านใดลงทุนระยะยาวได้เนี่ยมากกว่า1ปีขึ้นไปผมคิดว่าโอกาสที่หุ้นจะเติบโตขึ้นไปได้เนี่ยบริษัทเติบโตมากกว่า 10% ต่อปีเนี่ยในแง่ของกำไรของบริษัทนะครับผมคิดว่าเป็นไปได้แล้วก็
ค่ะ
คือถ้ากำไรของบริษัทเติบโตไปแบบนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าราคาหุ้นเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสะท้อนตัวของกำไรของบริษัทอยู่แล้วนี่คือในส่วนของตัว Target นะครับแต่ส่วนของตัว
ค่ะ
Data เองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เรายังเห็นบริษัทเขาเนี่ยรายได้เขายังโตต่อไตรมาสเนี่ยผมเชื่อว่ายังโตได้แบบโอ้โห80 ถึง 80% ไปเรื่อยๆทุกไตรมาสนะครับคือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าคือตัวของ
อืม
Data เนี่ยเขาเชื่อมต่อกับ ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำอย่าง Walmart ในจีน ซึ่ง Walmart เองเนี่ยมีสาขาในจีนเนี่ยกว่า
ค่ะ
400 สาขา
อืมอืม
นะครับ 400 สาขา 400 ร้านค้าในจีนเพราะจริงๆเวลาคนที่จะสั่งซื้อสินค้าเนี่ยจริงๆผมว่า สั่งซื้อจากร้านก็ไม่ต้องไปที่ร้านแล้วนะครับ
ค่ะ
สั่งผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ service อีก service หนึ่งของเขาก็คือตัวของ Data Now เนี่ยที่คล้ายๆกับ Kerry Express หรือว่าตัวของ Grab Delivery เนี่ยมาส่งได้เลยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของหน้าร้านของ JD.com ที่เป็นผู้ถือหุ้นหลักของเขาก็เช่นกันนะครับ สั่งสินค้าผ่าน
อะฮะ
JD ก็สามารถส่งกับตัวของ Data Now ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการเติบโตของบริษัทนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังมหาศาลเลยนะครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องเรียนให้ทุกท่านทราบว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ในแง่ของ กำไรเองบริษัทเนี่ยก็ยังอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพราะบริษัทเองเนี่ยเพิ่งตั้งได้ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ก็คือถ้าเทียบกับตัวแรกแล้วเนี่ยความเสี่ยงตัวที่2ก็มากกว่า
ค่ะค่ะ
แต่โอกาสในการเติบโตผมคิดว่าก็มากกว่าเช่นกัน
เดี๋ยวขอสั้นๆตรงนี้นิดนึงนะคะว่าบัวหลวงมีกอง SSF กับ
ครับ ได้ครับ
RMF ไหนแนะนำบ้างที่ลงในจีน A share แล้วก็ Offshore ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้อาจจะขออนุญาตนิดนึงว่าเดี๋ยวยังไงจริงๆเรามีแนะนำเนี่ยทั้งส่วนของ SSF แล้วก็ส่วนเรามีไว้ที่ Facebook ของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราเลยนะครับบัวหลวง Security นะครับลองเข้าไปดูในเว็บตรงนั้นได้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวของรายชื่อ list ของ SSF แล้วก็ตัวของ
ค่ะ
คอต่างๆเนี่ยครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็ลองเข้าติดตามเข้ามาได้ครับผม
ได้ค่ะ